สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนไปดูถึงสถานที่ที่มีโบสถ์อายุราวๆสามร้อยปี ณ วัดหมื่นไหว โดยวัดหมื่นไหวนั้นเมื่อเราเดินทางมาถึงแล้ว เราจะสังเกตเห็นป้ายบอกทางที่จะพาเราไปยังสถานที่ที่มีโบสถ์อยู่ค่ะ โดยเมื่อเราสังเกตทางด้านขวามือ เราจะเห็นถึงป้ายที่บอกถึงอุโบสถเก่าวัดหมื่นไหวค่ะ เมื่อเราสังเกตถึงด้านขวามือ จะมีจุดให้บริการเงินตามกำลังศรัทธา และรับดอกไม้ธูปเทียนเพื่อนำไปสักการะหรือการไหว้ขอพรค่ะ โดยเรานั้นจะสามารถหยอดเหรียญหรือแบงค์ในตู้รับบริจาคได้ค่ะ พวกเรานั้นจะเดินไปตามทางจนสังเกตเห็นศาลากลางน้ำค่ะ โดยถ้าเราสังเกตด้านหน้าของโบสถ์นั้น จะมีจุดที่ให้พวกเรานั้นสามารถไหว้และขอพรได้ค่ะ เมื่อพวกเราได้ทำการไหว้และขอพรภายในด้านหน้าโบสถ์เสร็จแล้ว เราจะสามารถเดินเข้าไปในโบสถ์และเราจะพบกับองค์พระพุทธรูปองค์ใหญ่ โดยเรานั้นจะสามารถขอพรและนำดอกไม้มาวางได้ค่ะ ด้านในโบสถ์อีกฝั่งนั้นจะมีพระแก้วจุฬามณี เป็นพระธาตุประจำปีของคนที่เกิดปีจอค่ะ เมื่อทำการไหว้สักการะและขอพรเรียบร้อยแล้ว เราสามารถมาให้อาหารปลาภายนอกโบสถ์ได้ค่ะ ขอขอบคุณที่รับชมค่ะ